สวัสดีครับ นี่สวนน้องอมนะครับ ผมที่ให้ดูนี่จะมาดู กิ่งสะเดานะครับสำหรับกิ่งสะเดาเนี่ยผมตัดนี้ ทิ้งไว้น่าจะเป็นสัก เกือบเกือบเดือนแล้วนะครับ โดยเฉพาะกิ่ง กิ่งนี้น่าจะชำได้นะผมว่านะครับ น่าจะชำได้เพราะว่าเนี่ย กิ่งตัวเนี้ย มันแตกยอดแทงยอดออกมาสองยอด ผมว่ากิ่งน่าจะชำได้ สังเกตดูดีๆครับ อันนี้เป็นท่อนท่อนไม้ที่ผมตัดมานานเป็นจะเป็นเดือน ไม่มีอะไรนะครับรากก็ไม่เกิด แต่ว่าตัวท่อนไม้ก็ยังสด สังเกตดีๆครับ ผมก็ยังงงเหมือนกัน ให้ดูใกล้ๆ อันนี้ก็แทงออกจาก กิ่งตานะครับ ของต้นสะเดา อันนี้เป็นต้นสะเดานะครับ เดี๋ยวต้องปลูกไว้รอบนอกถึงจะลองว่าถ้าเราตัดแล้วไปเพาะชำมันจะได้ไหม ลองดู น่าจะเกิดราก